เรื่องเล่าจากพระป่า ตอนที่ 4 ผจญพญาเสือโคร่ง การได้อยู่กับตัวเองในป่านั้น นับเป็นสิ่งดีที่พระหนุ่มได้ทบทวนคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ และพระธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ฝึกดูจิตของตนเอง บางที พระหนุ่มก็หวนระลึกถึงตอนลาหลวงปู่พิมพาออกธุดงค์ ภาพนั้นก็ปรากฏชัดอยู่ในใจ หลวงปู่ถามว่า คุณรู้วิธีธุดงค์แล้วหรือยัง พระหนุ่มตอบว่า ไม่รู้ขอรับ แล้วหลวงปู่ก็บอกให้ไปท่องธุดงค์ 13 ข้อให้เข้าใจ เมื่อท่องได้แล้วก็กลับมาหาหลวงปู่ ตอนนั้นพระหนุ่มตั้งใจจะไปธุดงค์อย่างเดียว แต่ลืมนึกไปว่า ต้องทำความเข้าใจให้ละเอียดถี่ถ้วนเสียก่อน หลวงปู่พูดขึ้นมาว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ไปไม่รอดแน่ ถูกเสือกัดตายแน่นอน หลวงปู่เลยอธิบายให้ฟังทั้ง 13 ข้อ และอธิบายการเดินธุดงค์ให้พระหนุ่มฟังอย่างละเอียด เรื่องข้อวัตรปฏิบัติ การเดินธุดงค์ และการปฏิบัติตัวอยู่ในป่า ว่าควรทำอย่างไร ให้ได้เข้าใจวิธีการธุดงควัตร คือข้อปฏิบัติที่เข้มงวดเป็นพิเศษ เพื่อความขัดเกลากิเลสอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบังคับให้ภิกษุถือปฏิบัติ ใครจะปฏิบัติหรือไม่ก็ได้ ผู้ที่จะปฏิบัติธุดงควัตรนั้น สามารถเลือกได้เองตามความสมัครใจว่า จะปฏิบัติข้อใดบ้าง เป็นเวลานานเท่าใด เมื่อจะถือปฏิบัติ ก็เพียงแต่กล่าวคำสมาทานธุดงควัตรข้อที่ตนเลือก แล้วก็เริ่มปฏิบัติได้เลย ธุดงควัตรมี 13 ข้อคือ 1. การถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร คือการใช้แต่ผ้าเก่า ที่คนเขาทิ้งเอาไว้ตามกองขยะข้างทาง ข้างถนน ผ้าห่อศพ นำผ้าเหล่านั้นมาซัก ย้อมสี เย็บต่อกันจนเป็นผืนใหญ่ แล้วนำมาใช้ งดเว้นจากการใช้ผ้าใหม่ทุกชนิด 2. การถือผ้าสามผืน เป็นวัตร คือการใช้ผ้าเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น อันได้แก่ สบง จีวร สังฆาติ เช่นคลุมกันหนาว ปูนั่ง ปูนอน ปัดฝุ่น ใช้แทนสบง หรือจีวร เพื่อซักผ้าเหล่านั้น 3. การถือบิณฑบาตเป็นวัตร คือการบริโภคอาหาร เฉพาะที่ได้มาจากการรับบิณฑบาตเท่านั้น 4. ถือการบิณฑบาตตามลำดับบ้านเป็นวัตร คือจะรับบิณฑบาตโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่เลือกว่าเป็นบ้านคนรวยคนจน ไม่เลือกว่าอาหารดีหรือไม่ดี มีใครใส่บาตรก็รับไปตามลำดับ ไม่ข้ามบ้านที่ไม่ถูกใจไป 5. ถือการฉันในอาสนะเดียวเป็นวัตร คือในแต่ละวันจะบริโภคอาหารเพียงครั้งเดียว เมื่อนั่งแล้วก็ฉันจนเสร็จ หลังจากนั้นก็จะไม่บริโภคอาหารอะไรอีกเลย นอกจากน้ำดื่ม 6. ถือการฉันในบาตรเป็นวัตร คือจะนำอาหารทุกชนิดที่จะบริโภคในมื้อนั้น มารวมกันในบาตร แล้วจึงฉันอาหารนั้น เพื่อไม่ให้ติดในรสชาติของอาหาร 7. ถือการห้ามภัตที่ถวายภายหลังเป็นวัตร คือเมื่อรับอาหารมามากพอควรแล้ว ตัดสินใจว่าจะไม่รับอะไรเพิ่มอีกแล้ว ถึงแม้อาหารนั้นจะถูกใจเพียงใดก็ตาม 8. ถือเป็นการอยู่ป่าเป็นวัตร คือจะอยู่อาศัยเฉพาะในป่าเท่านั้น จะไม่นอนอยู่ในหมู่บ้านเลย เพื่อไม่ให้ความพลุกพล่านวุ่นวาย รบกวนการปฏิบัติ 9. ถือการอยู่โคนไม้เป็นวัตร คือจะพักอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้เท่านั้น งดเว้นจากการอยู่ในที่มีหลังคาที่สร้างขึ้นมามุงบัง 10. ถือการอยู่กลางแจ้งเป็นวัตร คือจะอยู่แต่ในที่กลางแจ้งเท่านั้น จะไม่เข้าสู่ที่มุงบังใดๆ แม้แต่โคนต้นไม้ เพื่อไม่ให้ติดในที่อยู่อาศัย 11. ถือการอยู่ในป่าช้าเป็นวัตร คือจะงดเว้นจากที่พักอันสุขสบายทั้งหลาย แล้วไปอาศัยอยู่ในป่าช้า เพื่อจะได้ระลึกถึงความตายอยู่เสมอ และความไม่ประมาท 12. ถือการอยู่ในเสนาสนะที่เขาจัดไว้ให้เป็นวัตร คือเมื่อใครชี้ให้ไปพักที่ไหน หรือจัดพักที่อย่างใดไว้ ก็พักอาศัยในที่นั้นๆ โดยไม่เลือกว่าสะดวกสบายหรือถูกใจหรือไม่ และเมื่อมีใครขอให้สละที่พัก ที่กำลังพักอาศัยอยู่นั้น ก็พร้อมจะสละได้ทันที 13 ถือการนั่งเป็นวัตร คือจะงดเว้นอิริยาบถนอน จะอยู่ในอิริยาบถ3ท่าเท่านั้น คือ ยืนเดินนั่ง จะไม่เอนตัวลงให้หลังสัมผัสพื้นเลย ถ้าง่วงมาก ก็จะใช้การนั่งหลับเท่านั้น เพื่อไม่ให้เพลิดเพลินในการนอน ข้อธุดงค์ทั้ง 13 ข้อนี้ เมื่อสมทานเลือกข้อใด ก็ถือปฏิบัติเคร่งครัดในข้อนั้น พบพญาเสือโคร่ง5ตัว ในครั้งแรก พระหนุ่มคิดว่า การธุดงค์ในป่า ไม่ต่างกับคนไปหาของป่าเท่าใดนัก พอหลวงปู่อธิบายให้ฟัง ก็รู้สึกว่าต่างกันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องการกินการฉัน ไม่เหมือนอยู่ที่วัด มันแสนจะสุขสบาย แต่ถ้าอยู่ในป่า ถ้าบิณฑบาตได้ก็ได้ฉัน บิณฑบาตไม่ได้ก็ไม่ได้ฉัน คืออดฉันในมื้อนั้น ส่วนเรื่องการนอน เมื่อถึงเวลานอนจะนอนเลยก็ไม่ได้ ต้องไหว้พระสวดมนต์ นั่งภาวนาจึงจะนอนได้ หากพูดถึงการเดินธุดงค์รูปเดียว ต้องเคร่งครัดซื่อสัตย์บริสุทธิ์กับตัวเองจริงๆ จึงปลอดภัย ในช่วงนั้น พระภิกษุหนุ่มก็เดินธุดงค์หลงป่าไปเรื่อยๆ ค่ำไหนนอนนั้น พอฝนตกต้องหลบฝน บางครั้งฟ้าผ่าต้นไม้ บางทีฝนตกต้องหลบเข้าอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆ บางครั้งก็ดีไม่มีอะไร บางทีมีเจ้าของ คืองูใหญ่เขาอยู่ก่อนเรา เขาก็ห่วงที่ เขาก็ไล่เรา ดูท่าไม่ดีเราก็ต้องไปต่อ บางครั้งมีทั้งงูทั้งผึ้ง ทั้งต่อ ทั้งรังแตนมากมายอยู่เป็นฝูง ก็ต้องยอมเขา เพราะเขามาจองที่ไว้ก่อน การเดินธุดงค์ไปที่ภูพานในช่วงเวลานั้น พระหนุ่มก็เดินตามเทือกเขาไปเรื่อยๆ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่พระหนุ่มออกบิณฑบาตในตอนเช้า ช่วงเวลา 6:30 น.ถึง 9 นาฬิกา ไม่ได้อาหารแม้แต่นิดเดียว แต่พระหนุ่มไม่เคยย่อท้อ ก็เดินไปเรื่อยๆ จนถึงภูอธิษฐาน เหมือนพระบิณฑบาตทั่วไป เพียงแต่กำหนดจิตภาวนาอยู่ตลอดเวลา และทันใดนั้นเอง พระหนุ่มก็ต้องหยุดยืนชะงัก นิ่งอยู่ตรงนั้นเหมือนไม่ได้หายใจ ในป่านั้นเงียบสงบ ไม่มีแม้แต่เสียงนกร้อง ลมก็ไม่พัด เมื่อมองไปข้างหน้าประมาณ 5-6 เมตร เห็นเจ้าป่า คือพญาเสือโคร่ง ยืนทะมึน หน้าตึงอยู่ตรงหน้า เหมือนว่ามันกำลังรอเหยื่อที่จะขย้ำ พระภิกษุหนุ่มได้สติตั้งมั่น ส่งกระแสจิตแผ่เมตตาจิตให้กับพญาเสือโคร่งทั้ง5ตัว ประมาณสัก1ชั่วโมง เสือก็ไม่ยอมไปไหน พระภิกษุเห็นเสือทำท่าจะกระโจนเข้าขย้ำเหยื่อ ท่านก็น้อมระลึกถึงคุณงามความดี ที่ได้ปฏิบัติมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่า อาตมาพร้อมแล้ว ถ้าหากว่าพญาเสืออยากจะกินเราเป็นอาหาร แต่มีข้อแม้ว่า ต้องกินเราให้หมดอย่าให้หลงเหลือ เพราะถ้ากินไม่หมด จะทำให้คนมาเจอ เจ้าก็จะถูกล่า แล้วท่านก็แผ่เมตตาจิตให้กับเทวดาที่รักษาดูแลเสืออยู่ ขอให้เทวดาที่รักษาเสืออยู่ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย แผ่เมตตาประมาณสัก40นาที พญาเสือทั้ง5ตัว ก็ผงกหัว แล้วถอยหลังหลีกไป พระภิกษุหนุ่มก็รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด และเดินทางต่อไป โดยที่ไม่ได้ฉันภัตตาหารอยู่3วัน พอวันที่4ก็มีโยมมาใส่บาตรด้วยกล้วย1หวี ข้าว1ทัพพี ซึ่งเป็นเหตุการณ์การเดินธุดงค์เดือนที่4ที่อยู่ในป่า บทเรียนนี้ทำให้พระหนุ่มเข้าใจว่า สติสัมปชัญญะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิตอยู่ในโลก พระที่เดินธุดงค์อยู่ในป่าจริงๆ คือเดินอยู่ในป่าลึกในเขา ยิ่งต้องมีสติมาก เพราะทุกย่างก้าวล้วนมีแต่อันตรายในป่าลึกนั้น เวลาเราเดินเราไม่สามารถมองเห็นภัยที่จะมาถึงได้ สัตว์ทุกชนิด อสรพิษทุกตัว คอยจ้องเหยื่อที่ผ่านไปผ่านมาอยู่ตลอดเวลา ตาทุกคู่คอยจ้องมองเราอยู่ ความจริงข้อนี้ พระธุดงค์ที่เดินอยู่ในป่าลึกหลายปี จะเข้าใจได้ดีมาก พระพุทธเจ้าจึงตรัสธรรมบทนี้ว่า ธรรมที่มีอุปการะมาก คือสติสัมปชัญญะ เปรียบเหมือนญาติโยมที่ขับรถอยู่บนท้องถนน ถ้าหากขาดสติ รถก็จะถูกชน หรือไปชนคนอื่น การยืน การนั่ง การนอน การกิน การดื่ม การพูด การคิด ต้องมีสติ นักปฏิบัติยิ่งต้องมีสติ และอย่าขาดสติ ถ้าขาดสติแล้ว จะทำให้เกิดแต่ความคิด เกิดความคิดฟุ้งซ่าน หรือเรียกว่า นิวรณ์เข้าครอบงำ จิตก็จะตกต่ำ ทำให้เราไปสู่นรกทันที ศีลเป็นสิ่งสำคัญในการถือธุดงควัตร เพราะต้องอาศัยถ้ำ อาศัยเงื่อมผาอยู่ ต้องอาศัยโคนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่มีลูกอ่อน ไม่มีลูกสุก พระภิกษุที่ออกธุดงค์จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการออกธุดงค์ เช่นการอยู่โคนต้นไม้ ต้องสังเกตดูว่ามีลูกไม้หรือไม่ ถ้ามีเป็นอย่างไร มีลูกอาจมีสัตว์มากิน เช่นลิงหรือชะนี มากินลูกไม้ที่สุก ทำให้ตกลงมาถูกเราได้ ดังนั้น พระธุดงค์จึงต้องทำความเข้าใจ การถือข้อธุดงค์ 13 ข้อ แล้วต้องมีความเข้าใจในสิ่งที่แวดล้อมของป่า รู้จักสังเกตการณ์ สัตว์บอกทาง สัตว์บอกรางหรือเตือนภัย วิญญาณในป่า ส่วนเรื่องของจิตวิญญาณ เป็นเรื่องปกติของพระธุดงค์ ที่จะต้องพบต้องเห็นเป็นเรื่องธรรมดา มีอยู่วันหนึ่ง เวลาบ่าย 3 โมงเย็น ขณะที่พระภิกษุหนุ่มเดินทางอยู่ในป่าดงลึก ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่อยู่รอบๆประมาณ 10 กว่าต้น มีญาติโยมกำลังแบกกล้วยป่าผ่านมา พระหนุ่มถามว่า โยม แถวนี้มีธารน้ำหรือไม่ โยมก็ชี้ไปทางขวามือ พระภิกษุหนุ่มก็เดินตามทางเล็กๆ เป็นช่องทางเดินพอสังเกตได้เท่านั้น แต่พอเดินไปกลับไม่มีทางเดินต่อ มีแต่ป่าไม้ ต้นไม้หนาทึบไปหมด พระภิกษุหนุ่มก็หันหลังกลับไปถามโยมอีกครั้งเพื่อความมั่นใจ ปรากฏว่าไม่เห็นโยมเสียแล้ว ถ้าเป็นคนก็ไม่น่าจะหายไปได้เร็วขนาดนี้ แต่พระหนุ่มก็มิได้ใส่ใจ ได้แต่ออกเดินธุดงค์ต่อไป